นี่จ้า
ว้าว นึกแล้วว่ายังไงเธอก็ต้องจำวันสำคัญแบบนี้ได้
แหงอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเธอเอาไปให้คุณแมรี่ทีนะ
เออทำไมอ่ะ
ยังมาถามอีกว่าทำไมอ่ะวันนี้เป็นวันเกิดของเธอนี่นา
เอองั้นเหรอ
แถมฉันน่ะทำของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดเอาไว้ให้เขาด้วยล่ะ ช่วยฉันหน่อยละกันนะเฮลลี่
เออถ้างั้นแล้วฉันน่ะ
เธอเหรอ
จินจำไม่ได้จริงๆหรือว่าวันนี้วันอะไรเหรอ
วันนี้ ก็วันเกิดแมรี่ยังไงล่ะ
จินน่ะ
เฮ้ย ตกใจหมดเลยมาตะคอกใส่ฉันทำไมอะ
เฮ้ยช่างเถอะต่อไปฉันจะไม่พูดกับพวกเธอเลยสักคนเดียว จินน่ะ
เฮ้ย ตกใจหมดเลยมาตะคอกใส่ฉันทำไมอะ
เฮ้ยช่างเถอะต่อไปฉันจะไม่พูดกับพวกเธอเลยสักคนเดียวเฮ้ย
เออเขาเป็นอะไรของเขานะ
เฮ้ย เขาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฉันควรจะออกไปจากเมืองนี้ดีไหมนะ ลาก่อนนะทุกคนฉันอยู่กับเพื่อนๆต่อไปไม่ได้อีกแล้วพวกเขาจำวันเกิดฉันไม่ได้
เฮลลี่กลับมาก่อนพวกเราจะไม่ลืมวันเกิดของนายอีกแล้ว
ต่อให้มาเสียใจทีหลังมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะฉันจะหายตัวไปตลอดชีวิตเลย ตัวไปตลอดชีวิตเลย
ว้าวฉันชอบที่สุดเลย
โกรธแล้วนะอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดไม่งั้นนายต้องเสียใจ Great!
ฮึบ
เฮลลี่
ฮะสปุกกี้ ฮะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
เฮ ลลี
สปุก่กี้ทำใจดีๆเอาไว้
ทาดา
ฮะ
สุขสันต์วันเกิดนะเฮลลี่
ว้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
ทุกคน
Happy birthday to you.
ฮะ
สุขสันต์วันเกิดนะเฮลลี่
วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดเลย
Great!
วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดเลยยาฮู <laughs> ขอบใจนะทุกๆคน
แต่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 โอ้ยอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เออโทษทีคลินนี่
โอ๊ย
โอ้ย
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนี่
ฮะแปลกแฮะ
เออ อะอุ๊ย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออไงคลินนี่
เอาสปุกกี้
รับรองว่านายต้องโกรธโกรธมากมากมากเลย
เอ้ย นายมันไม่ใช่เพื่อนที่ดีเลยฉันทนไม่ไหวอีกแล้วนะนี่แน่นี่
มากเลย
นายมันไม่ใช่เพื่อนที่ดีเลยฉันทนไม่ไหวอีกแล้วนะนี่แน่นี่
คุณวอปเปอร์กำลังตกอยู่ในอันตรายจริงๆนะครับ
กลับไปใช้เส้นทางอื่นเลย ต่อไปห้ามมาที่ถนนสายนี้อีกเด็ดขาด
อ่าค่อยสดชื่นหน่อย
Great! มันไม่ใช่เพื่อนที่ดีเลยฉันทนไม่ไหวอีกแล้วนะนี่แน่นี่เออนี่นี่โยนเลยนี่
โอ้ย โกรธจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ นี่ใช่ฉันโกรธมากๆฉันอยากให้นายหยุดแย่ฉันเล่นได้แล้วนะ
อย่า
อะหยุดนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ย
สปุกกี้นายอยู่ไหน
เอ้ย เอ้ยฉันจะทำไงดี ฉันจะไปซ่อนตรงนั้นน่ะ เออ เอ้ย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 ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที
เออเออเออนายอยู่ไหนอะสปุกกี้
ช่วยด้วย
เออ เอ
ฉันกลัว
อสปุกกี้นายอยู่ข้างล่างเหรอ
คลินี่ช่วยด้วยได้โปรด
เฮ้ย แย่แล้วสปุกกี้ตกลงไปแล้ว เออ
Great.
แย่แล้วสปุกกี้ตกลงไปแล้ว
ฮึบ เฮ้ยอ่ะ อ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่เป็นไรได้ตัวนายแล้วสปุกกี้
พอลี่ พอลี่ขอบคุณ
เฮ้ย
ฉันรอดแล้วขอบคุณ
เฮ้ย รอด
เอออืมอืม เอาอืม เฮ้ย
อ้าว
รู้นี่ช่วยถอยไปเลย Great!
โอ๊ยไม่ต้องร้องไห้นะโอ้ย
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมเฮ้ย เธอทำญาติตัวน้อยร้องไห้เหรอเนี่ย
เออ เออครับแต่เขาต้องออกไปไกลๆนะครับ
ดูเหมือนบรูนี่ของเราจะเบื่ออยากจะเล่นเกมกับลูกน้องฉันไหม
เออเล่นได้เหรอ
ล่ะ ทำตามที่ญาติของเธอต้องการด้วยล่ะแล้วเจอกัน
เออเออ ฮะ ได้ฮะ
นะครับ
เออ
นะเจอกันนะฮะ
บาย อืม อืม
เกมบอลเกมบอลเกมบอล
โอ้ย โอ้ยฉันอยากจะพาเขาไปที่ไหนไกลๆจริงๆเลย
เกมบอล
แล้วก็ทิ้งเขาซะเลยอ่ะ ทิ้งเขาเหรอ ฮะนั่นไงล่ะได้ความคิดเจ๋งๆแล้ว แล้วก็ทิ้งเขาซะเลยอ่ะ ทิ้งเขาเหรอ ฮะนั่นไงล่ะได้ความคิดเจ๋งๆแล้ว
<laughs> นี่แหละทางแก้ปัญหาของฉันล่ะ
ทำยังไงดีล่ะ น้องชายของหนูหายตัวไปแล้ว
ไอ้นะ เดี๋ยวอยากจะเป็นโจรสลัด เดี๋ยวอยากจะเป็นเจ้าชาย เลือกเอาสักอย่างหนึ่งสิ
Great!
ฮะนั่นไงล่ะได้ความคิดเจ๋งๆแล้ว
เอาล่ะได้มาแล้วพร้อมจะเล่นกันหรือยัง
หืม เออเออ เออบรูนี่แล้วเออเอออยากเรียนรู้เกมใหม่ๆที่ฉันรู้จักไหมล่ะ
ฮะ ฮะ อยากอยาก
ถ้าอย่างนั้นนายต้องไปหาบันไดนายไม่เคยเล่นเกมสนุกที่สุดในชีวิตหรอกรับรองนายไปหาคนเดียวก็ได้หมายถึงนายแข็งแรงพอใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ใช่ผมแข็งแรงมากเลย
อืม อืมอืม
เงี้ยฮู
อ๋อ
บันไดบันได
อืม บายบรูนี่
บันไดบันได
ขอโทษนะ
บันได
วันนี้ฉันจำเป็นต้องทำอ่ะ
บัน
<laughs>
นายอยู่ไหนอ่ะฮะ อ๋อนั่นไงเครื่องเล่นแสนสนุกฮะ อ้าวขึ้นมาแล้ว เยี่ยมไปเลย สูงชะมัดเลย อ๋อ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  ลูน่า
อ๋อบรูนี่หวังว่าคงไม่เกิดเรื่องร้ายตอนฉันไม่อยู่ฉันไม่น่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเลย ฮะเอ้ยนี่ขนาดฉันหูฝาดได้ยินเสียงเขาเลยเหรอ เออเฮ้ยช่วยด้วยบรูนี่
เออ
Great! บรูนี่
โพลี
ไม่เป็นไรนะ
ครับ
เราภูมิใจในตัวเธอที่กล้าขอบใจบรูนี่เกาะแน่นๆเราจะขึ้นไปแล้ว
ครับ
อ๋อ อ๋อ ฉันผิดเองฉันขอโทษนะบรูนี่เออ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  เออ